ไม่มีใครโดนบันดาลนะทุกอย่างเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยที่เราเป็นคนสร้างขึ้นด้วยตัวของเราเอง ทีนี้เวลามีความตายเกิดขึ้นในชีวิตเรามันเกี่ยวข้องกับกายวาจาใจในชีวิตเรายังไงพระพุทธเจ้าสอนเราเรื่องมรณานุสติ คือการรอคอยการตาย พระพุทธเจ้าบอกว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยให้เรามีสติสัมปชัญญะนึกถึงความตายเป็นประจำพระพุทธเจ้าสอนให้เรานึกถึงความตายยังไงได้บ้างในขณะนั่งอยู่ขณะเนี้ย ก็สามารถที่จะตายได้เรากลับไปตายที่บ้านก็ได้เดินออกไปรถชนตายก็ได้ หรือเราไปนอนหลับตายฟื้นวันรุ่งขึ้นตื่นเช้ามาไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยก็ได้กินข้าวอยู่ติดคอตายก็ได้นั่งฟังธรรมอยู่หงายท้องหมดลมหายใจไปเลยก็ได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าความตายมันง่ายมากมันใกล้ต่อชีวิตของเราอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นความตายพระพุทธเจ้าบอกว่าให้รอคอยเพราะเราไม่รู้เลยว่าตอนตายเนี่ยเราจะตายยังไงจะตายแบบไหนจะตายตอนไหนวันเดือนปีคืนไหนไม่มีใครสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ต่อความตายนี้ได้ พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เรามีสติรอคอยมัน ประหน้าที่เราคืออะไรทุกคนต้องตาย เหตุปัจจัยเรารู้อยู่แล้วว่าอนาคตข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นคือความตาย หน้าที่เราคืออะไรต้องมีสติรอคอยมัน เหมือนเรารู้ว่าสามีภรรยาเราผัวเราเมียเราจะกลับบ้านทุกวันเวลา 5 โมงเย็น คนที่อยู่บ้านรอคอยสามีภรรยาของตนก็จะรอเวลาใช่ไหมถึงเวลา 5 โมงเย็นปุ๊บก็เตรียมกับข้าวกับปลา เพื่อรอสามีกลับบ้านรอภรรยากลับบ้าน เรารอแบบนี้ทำเป็นประจำทุกวันบางคนก็รอลูกกลับบ้านรอสามีภรรยากลับบ้าน หรือรอพ่อแม่กลับบ้านหรือใครก็ตามเพราะเรารู้เวลาเป็นประจำของแต่ละวันว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราบ้างเรารู้กำหนดใช่ไหม วันนี้เราจะไปทำงาน 8 โมงเช้าเลิกงาน 5 โมงเย็นเรารู้กำหนดใช่ไหมแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราตื่นกี่โมงนอนกี่โมงเรารู้กำหนดหมดเพราะอะไรมันทำจนเกิดความเคยชินในแต่ละวันอันนี้เรียกว่ารู้ใช่ไหม แต่เรากำหนดกฎเกณฑ์ในรายละเอียดในแต่ละวันได้ไหมวันนี้ใครจะด่าฉันรู้ไหมไม่รู้มันจะด่าตอนไหนไม่มีใครรู้วันนี้เราจะกินกับข้าวกับปลาอาหารอะไรมีใครรู้ล่วงหน้าไหม ก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้ามันอยากกินมันก็ซื้อกินมันก็เดินไปกินวันนี้จะเจอเหตุปัจจัยอะไรบ้างในชีวิตรู้ไหมก็ไม่รู้มันเดินไปตามเหตุปัจจัยใช่ไหมเช่นเดียวกับความตายความตายเนี่ยมันเกิดขึ้นแก่เราแน่กำหนดมันมีแน่ตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนแต่คำถามคือมันจะเกิดขึ้นตอนไหนมีใครบอกได้ บอกไม่ได้เวลามีคนชวนเราไปกินข้าวไปเที่ยวไปไหม ไปเที่ยวกันเถอะไปไหม ไปจ่ายตังค์ไปช้อปปิ้งกันเถอะไปไหมไป ยิ่งไปฟรียิ่งอยากไปเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงเลยไปเลยไปไหมไปในขณะเดียวกันถ้ามีคนชวนเอ้ยไปตายกันไปไหมเริ่มไม่อยากไปแล้วเห็นไหมพอเวลาชวนไปตายไม่ไปแต่ชวนไปเที่ยวไปอ้าวทำไมล่ะมันก็ชวนเหมือนกันนะเพราะอะไรเพราะเรากลัวต่อความตายทำไมเราถึงกลัวความตายเพราะเรามีความอยาก ตัณหาคือความอยากไอ้ตัวอยากนี่แหละทำให้เรากลัวความตาย บางคนกลัวความตายเพราะอะไรเพราะมีภาระอยู่ด้านหลังลูกยังไม่โต ลูกยังไม่มีคนดูแลถ้าเราตาย ภรรยาเราจะอยู่ยังไงสามีเราจะอยู่ยังไงถ้าเราตายพ่อแม่เราที่เฒ่าชะแลแก่ชราอยู่บ้านใครจะเป็นคนดูแลถ้าเราตาย ตัณหาใช่ไหมความอยากความอยากอะไรอยากให้เขามีชีวิตที่ดีอยากให้เขามีความสุขหลังจากชีวิตที่เราตายไปแล้ว เราสร้างความอยากคือตัณหาอยู่ตลอดเวลาในชีวิตเราเพราะอะไร เพราะเรากลัวที่ไปหลังความตายว่าเมื่อเราตายไปแล้วคนข้างหลังเราจะอยู่ยังไงจะมีชีวิตต่อไปยังไงเนี่ยไอ้ความกลัวเนี่ยเรียกว่าความอยาก ตัวเนี่ยคือตัณหาความอยากพระพุทธเจ้าบอกว่าความอยากตัวเนี่ยหรือตัณหาตัวเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ทุกข์แสนสาหัสทุรนทุรายเลยทำให้เราเนี่ยกลัวต่อความตายบางคนไม่มีภาระอะไรเลยแต่ก็ยังกลัวตายเพราะอะไรเพราะเขาไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเขาจะตายแล้วต้องไปเกิดเป็นอะไร นี่แหละตัวอันตรายที่สุด <coughs> เพราะในเหตุปัจจัยของการรอคอยการตายเนี่ย จึงเป็นตัวสำคัญที่สุดคือพระพุทธเจ้าสอนให้เราพิจารณาการตายเป็นอารมณ์รอไปเลยไม่ต้องไปห่วงใครพระพุทธเจ้าบอกว่า ภัยเวรในโลกนี้เนี่ยเราสามารถช่วยกันได้หมด อุทกภัยที่เชียงรายเราบริจาคเงินไปช่วยได้ไหมได้บริจาคเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ไปช่วยได้ไหมได้ภัยพิบัติจากอัคคีภัยมีคนไฟไหม้เราบริจาคของช่วยเขาซ่อมแซมบ้านทำได้ไหมทำได้ ภัยในโลกเนี่ยช่วยเหลือกันได้หมดแต่พระพุทธเจ้าบอกว่ามีภัยตัวเดียวที่ในโลกนี้ไม่สามารถช่วยเหลือกันได้ มาตาปุกปิกภัยก็ไม่สามารถช่วยกันได้ต่อให้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติสาโลหิตกันรักกันจะตายแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเจอภัยพิบัตินี้ไม่มีใครช่วยกันไม่มีใครช่วยกันได้ ภัยเดียวภัยจากความตาย ไม่มีใครช่วยได้เวลาจะตายจะไปเกิดเป็นอะไรใครก็ช่วยไม่ได้จิตสุดท้ายก่อนตายจะเป็นยังไงใครก็ช่วยไม่ได้เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเตรียมของตัวเอง ไม่ต้องไปรอให้ใครกุศลธรรมมาให้เราไม่ต้องรอใครมาบังสกุลให้เรา เราทำของตัวเราเอง ถ้าเรามัวแต่พึ่งว่าเฮ้ยฉันไม่มีลูกหลานเมื่อชีวิตตายไปแล้วลูกหลานจะทำบุญให้ฉันไหมตายไปแล้วฉันจะเอาอะไรกินหลังจากชีวิตของความตาย ฉันตายไปจะมีใครมาทำบุญอุทิศประจำปีไหมจะมีใครมาบำเพ็ญกุศลกระดูกกระเดี่ยวให้ฉันหรือเปล่าสงกรานต์จะมารวมกันเพื่อให้ฉันเห็นหน้าเห็นตาลูกหลานฉันไหม ไม่ต้อง ให้เราทำที่ตัวเองฝึกในการรอคอยการตายแล้วสร้างบุญฝ่ายกุศล สร้างเหตุปัจจัยฝ่ายกุศลเพื่อให้อะไรเพื่อให้ตัวเราเองสร้างให้เต็มหัวใจ เพราะฉะนั้นกุศลธรรมมาอกุศลธรรมมาไม่ต้องให้ใครมาสร้างให้เราไม่ต้องให้ใครมาสวดให้เราเราสวดของเราเองนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยบางคนอาจจะใกล้ตายแล้วก็ได้ บางคนอาจจะยังไม่ตายก็ได้บางคนอายุยืนอายุสั้นแต่มันตายหมดไหมมันตายแน่หน้าที่เราคืออะไรเตรียมเลยถ้าเรารู้ว่าวันหนึ่งเนี่ย เราจะสูญเสียทรัพย์สมบัติอะไรบางอย่างออกจากชีวิตเราไปถ้าเรารู้ล่วงหน้า มันจะมีใครไหมที่ปล่อยไปเถอะจะเสียก็เสียแน่นอนมันไม่มีหรือใครทำธุรกิจ ค้าขายมีใครไหมที่รู้ว่าถ้าธุรกิจเรากำลังจะเจ๊งแล้วจะไม่ขวนขวายปล่อยให้มันเจ๊งไปเถอะก็คงไม่มีถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราจะขวนขวายทุกอย่างเพื่ออะไรรักษาทรัพย์สมบัตินั้นไว้ เช่นเดียวสมบัติเดียวที่เรามีได้รักษาได้และติดตัวในชีวิตเราไปได้คืออะไรบุญกับบาปจะเอาอะไรระหว่างบุญกับบาปเลือกเอาการพิจารณาความตายอยู่ทุกวัน รอคอยการตายอยู่ทุกวันนี้เรียกว่าหลักการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จะให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคบริจาคทรัพย์สมบัติพระสถานมากมายมหาศาลแค่ไหนก็สู้กับการสร้างบุญกุศลภายในใจไม่ได้คือการสร้างธรรมฝ่ายกุศล การสร้างธรรมฝ่ายกุศลคืออะไรพระพุทธเจ้าให้เรามีสติรู้อยู่กับลมหายใจรู้อยู่กับ กายในปัจจุบันเรียกว่ากายคตาสติหรืออานาปานสติมีสติหายใจเข้ารู้มีสติหายใจออกรู้มีสติหายใจเข้าพุทมีสติหายใจออกโธ ไม่รู้เคยทำกันหรือเปล่านะแต่พระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ พวกเรานะมันติดนิสัยอะไร ติดนิสัยชอบคิดอะไรทุกอย่างไปในอนาคตอนาคตจะเป็นยังไงลูกหลานจะเป็นยังไงครอบครัวจะเป็นยังไงบ้านรถจะเป็นยังไงมันคิดไปแต่ในอนาคตแต่เคยอยู่กับปัจจุบันไหมไม่เคยอยู่เลยคิดไปเรื่อยเปื่อยคิดไปตรงโน้นคิดไปตรงนี้พระพุทธเจ้าสอนว่าอนาคตเรากำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ อนาคตยังไม่เกิดขึ้นหน้าที่เราทำอะไรฝึกอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน ไม่มีใครมาทำให้เราทุกข์ใจได้แต่ถ้าเรามัวจะไปฝังใจอยู่กับอนาคตเราจะทุกข์ใจเพราะอะไร เช่นเรามีลูกเรามีสามีเรามีภรรยา เราปรารถนาและคาดหวังให้ลูกเราสามีเราภรรยาเราได้รับความพึงพอใจตามความพอใจของเราเราสอนลูกเราอยากให้ลูกเราทำอะไรประสบความสำเร็จทำงานมีเงินเดือนดีๆแต่คำถามคือเรียนจบยัง ยังเรียนไม่จบเลยแต่คาดหวังไปแล้วว่าถ้าลูกเรียนจบจะต้องเป็นยังไง ในอนาคตข้างหน้าถ้าเราแก่ตัวไปลูกเราจะต้องกลับมาดูแลเราคำถามคือลูกเราโตหรือยังยังไม่โตเลยแต่คาดหวังไปแล้วว่าวันหนึ่งลูกต้องกลับมาดูแลเราเห็นไหมเรามัวแต่คิดถึงในอนาคตแล้ววันหนึ่งลูกเราสามีภรรยาเราครอบครัวเราทำไม่ได้ตามความพอใจของเราใครทุกข์ เราเองที่เป็นคนทุกข์เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนคิดวางแผนในอนาคต วิธีการรับมือง่ายที่สุดคืออะไรไม่ต้องคิด มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหน้าที่เราคือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพราะปัจจุบันคือผลของอนาคต